ครับสวัสดีครับผมสุรยุทธ์สุรเท้าครับเลขานุการกระบวนองค์กรชุมชนจังหวัดเลย ซึ่งจังหวัดเลยมียุทธศาสตร์ขับเคลื่อนงานมีประวัติศาสตร์การขับเคลื่อนงานเรื่องแก้ไขปัญหาที่ทำกินมาตั้งแต่ ยุค ยี่สิบ ปีที่ผ่านสมัยครูประเวียนบุญหนักขับเคลื่อนก็พัฒนาการมาเรื่อยจนสู่กระบวนการเป็นสภาองค์กรชุมชนตำบลและมีเครือข่ายปัจจุบันมีทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งสภาเต็มพื้นที่ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาที่ทำกินของจังหวัดเลยทั้งเรื่องที่ดินในป่าสงวนที่ดินในป่าสปกที่ดินในป่าอนุรักษ์หรือเขตอุทยานเขตพระธานสัตว์ป่ายุทธศาสตร์ของจังหวัดเลยมียุทธศาสตร์ไทยเลย สี่จุดศูนย์ ครับซึ่งข้อสุดท้ายคือ เรื่องของคนเลยของคนเลยทุกคนมีส่วนร่วมกันกลุ่มจังหวัดอีสาน ตอนบนหนึ่งเนี่ยมีมติให้พื้นที่จังหวัดเลยเป็นจังหวัด เรียนรู้ร่วมทำร่วมกันตัวเลยก็มีพื้นที่ที่เป็นตำบลที่จะเรียนรู้ร่วมกันอยู่สี่พื้นที่อยู่มีพื้นที่อยู่สี่ประเภทตำบลท่าชาลาเป็นตำบลที่มีพื้นที่อยู่ในเขตอนุรักษ์ทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ตำบลด่านซ้ายเป็นพี่น้องที่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยน้ำท่วมซ้ำซากไม่ว่าบ้านเช่าซึ่งพื้นที่เป้าหมายคือพื้นที่ธนารักษ์ ตำบลท่าเป็นพื้นที่พี่น้องเดือดร้อนอยู่ในพื้นที่สปกมีเนื้อที่ประมาณสองร้อยยี่สิบไร่บนจังหวัดได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำประชาคมเพื่อที่จะใช้พื้นที่สปกนี้มาให้พี่น้องได้แก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยร่วมกันส่วนตำบลจอมศรีเป็นพื้นที่นสรหรือพื้นที่สาธารณะประมาณเก้าร้อยไร่ท้องถิ่นแต่ละที่ก็เชื่อมเชื่อมโยงเชื่อมแล้วกับพี่น้องเพื่อจะขับเคลื่อนร่วมกันเมืองเลยเป็นจังหวัดที่ทำงานบูรณาการทุกภาคส่วนภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและภาคประชาสังคมที่จะขับเคลื่อนภายใต้ยุทธศาสตร์จังหวัดจังหวัดเลยผ่านกระบวนการที่จะขับเคลื่อนเรื่องที่ดินมาทั้งหมดสี่สิบเจ็ดตำบลมีตำบลรูปธรรมขั้นที่สามอยู่สามตำบลนั่นคือตำบลอีปุ่มตำบลตัดขาและตำบลชัยพฤกษ์ซึ่งสามตำบลนี้เป็นพื้นที่รูปธรรมสามารถเรียนรู้ได้เลยเพราะว่าพี่น้องได้ลุกออกมาขับเคลื่อนสู่บันไดขั้นที่สามซึ่งอนาคตจังหวัดเลยจะมุ่งเน้นการพัฒนาทุกมิติ โดยมีส่วนร่วมภายใต้ธรรมาธิบาลสภาองค์กรชุมชนจังหวัดเลยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสภาเต็มพื้นที่การขับเคลื่อนงานในพื้นที่ของเดินใช้สภาเป็นแกนหลัก และเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สภาองค์กรชุมชนตัวประธานเองนะครับจะเป็นผู้นำท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดทำแผนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหนึ่งสภานะครับมีแผน ของตนเองมีข้อบังคับสภาของตนเองเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงานโดยเชื่อมร้อยแผนกับท้องถิ่นและหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัดได้ทั้งหมด พัฒนาการจากการขับเคลื่อนเรื่องที่ดินอาจจะมีกลุ่มหลายกลุ่มเข้ามาแก้ปัญหาที่ดิน ก็พัฒนาการขึ้นไปเป็นสภาเพราะสภานะครับมีพรบรองรับและก็สามารถเชื่อมร้อยกับหน่วยงานภาครัฐได้ นี่คือจังหวัดเลยครับ